สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวน ซี โอ Farm กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะว่าคุณหมอทำอะไรอยู่นะคะ ทำอะไรอยู่คะคุณหมอ
มาเก็บสมุนไพรไปทำยาครับ
หนูไปดูด้วยนะ
ป้าป้า
ไปไป
ต้นตะขาบหินหรือตะขาบบินพญายอ เสลดพังพร ว่านตีนตะขาบ ตำลึง รางจืด เขยตาย คอยดำ ผักบุ้งนา รถทนงแดง ลิ้นงูเห่า ย่านางแดง มหาการ
เอาแล้วเวลาคุณหมอเลือกสมุนไพรเนี่ยเลือกยังไงคะ มีวิธีการเก็บอย่างไรคะ
โดยธรรมชาติแล้วนะครับ พืชเนี่ยปรุงอาหารตอนเช้าเราก็เก็บใบ ตอนสายโอสถสารไปอยู่ที่กิ่ง เราก็เก็บกิ่ง ตอนช่วงบ่ายเนี่ยโอสถสารไปอยู่ที่กระพี้เปลือกต้นและแก่น แล้วช่วงเย็นเราก็ไปเก็บรากถึงจะได้โอสถสูงสุดครับ พืชบางอย่างนะ ต้นเดียวกันแต่มีหลายชื่อ บางอย่างชื่อเดียวกันแต่คนละต้น เราต้องเก็บให้ถูกต้น
แล้วเวลาเข้าสวนสมุนไพรเนี่ยคุณหมอไม่กลัวงูบ้างเหรอคะ ดูๆแล้วมันก็น่าจะมีบ้างนะ
อ๋องูเหรอ เพื่อนกันลูก
อุ๊ย
เป็นพวกเดียวกัน
พวกเดียวกันนี่คุ้นๆนะคะเนี่ย
กลัวสิ มันกัดเจ็บนะงูอะ
<laughs> แล้วทำยังไงป้องกันยังไงล่ะคะคุณหมอ
จริงๆแล้วหมอสมุนไพรเนี่ยก็มีภูมิปัญญาใช้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วลูก ถ้าหมอสมุนไพรเข้าไปเก็บสมุนไพรในป่า หรือเข้าสวนสมุนไพรแล้วถูกงูกัดตายเนี่ย โอ้เสียชื่อหมดเลย ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดแล้วจะไปช่วยเหลือใครเขาได้ ความลับนะ อย่าบอกใคร
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเลยค่ะคุณหมอ
จริงๆแล้วสัตว์พิษในป่าหรือในสวนสมุนไพรเนี่ยนะครับเขาก็กลัวเรา เวลาเราจะเดินไปที่รกๆเนี่ยนะครับ เราก็มีไม้เคาะไม้หวด พอเขาได้ยินเสียงเขาก็หนีแล้วเนี่ย ส่วนด้านบนกิ่งไม้เนี่ยเราก็ดูให้รอบคอบก่อนว่ามีสัตว์พิษ มีงูอาศัยอยู่ไหมก่อนที่เราจะเดินเข้าไป แล้วส่วนตามพื้นที่มีใบไม้ทับถม อาจจะมีงูกระปะ งูแมวเซาซ่อนตัวอย่างเนียนมาก เราก็ใส่รองเท้าบูทไว้ การป้องกันไม่ให้เขากัดคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าเราโดนกัดทำไงล่ะคะคุณหมอ
ถ้างูกัดขา
ก็ใช้เชือกรัดขาค่ะ
ถ้างูกัดแขน
ใช้เชือกรัดแขนค่ะ
ถ้างูกัดคอ
ใช้เชือกรัดคอค่ะ
<laughs> สรุปตุยเพราะเชือก
<laughs> ใช่
โดยวิถีของหมอสมุนไพรอาจจะต้องเดินเข้าป่าเป็นวันๆ ถ้าเผลอไปถูกงูเห่า งูจงอาง งูกระปะ งูแมวเซากัด คิดว่าจะรอดไหม กว่าจะออกมาจากป่าได้
แล้วกว่าจะถึงโรงพยาบาลเป็นวันๆก็น่าคิดนะคะว่าจะรอดไหม และแบบนี้หมอสมุนไพรเขาทำกันยังไงล่ะคะ
ใช้สมุนไพรครับ
ฮะใช้สมุนไพร เอาแล้วไม่ใช้เซรุ่มแก้พิษงูเหรอคะคุณหมอ
ในป่าห่างไกลโรงพยาบาลคงไม่มีเซรุ่มหรอกครับ เราก็ต้องใช้สมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละครับ
อื ม ยังไงเหรอคะคุณหมอ
ไปเดี๋ยวไปเก็บสมุนไพรแก้พิษกัน หมอจะบอกวิธีให้
สุดยอดเลยครับ ไปกันเลยครับ
ครับ